องค์ประกอบที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยและหลักสูตรสถานศึกษา จากประสบการณ์เรียนรู้โดยใช้กิจกรรมหลัก หก กิจกรรม ได้แก่กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ฝึกการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วประสานสัมพันธ์กัน กิจกรรมเสริมประสบการณ์ตามหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ ทั้ง สี่สิบ หน่วยการเรียนรู้ใน หนึ่ง ปีการศึกษา ให้เด็กมีประสบการณ์สำคัญและเกิดการเรียนรู้ที่เหมาะสมตามวัย กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์จินตนาการ และการใช้กล้ามเนื้อเล็กใหญ่ในการฝึกฉีกตัดปากกระดาษ กิจกรรมเล่นกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่ฝึกให้เด็กได้รู้จักกฎกติกาในการเล่นร่วมกัน รู้จักเข้าสังคมและมีน้ำใจกับผู้อื่น กิจกรรมเกมการศึกษา ฝึกการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าในการจำแนก จัดหมวดหมู่ สิ่งต่างๆ และทางโรงเรียนนะคะ ได้จัดการเรียนรู้แบบมอนเตสซอรี่ เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ฝึกให้เด็กมีสมาธิ และมีระเบียบวินัยในการทำงานต่างๆ ตามความสนใจ โดยครูเป็นผู้เฝ้าดูขณะที่เด็กทำงาน และนำเสนอบทเรียนให้กับเด็กๆ เมื่อเด็กๆมีความพร้อมในการทำงานครั้งต่อไป ซึ่งการจัดการเรียนรู้แบบมอนเตสซอรี่นะคะ จะมีข้อดีที่ทำให้เด็กได้มีสมาธิ และฝึกให้เด็กมีระเบียบวินัยในการทำงาน การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศ ป้ายนิเทศ มุมผลงานต่างๆของเด็ก ให้เด็กรู้สึกอบอุ่น ผ่อนคลาย และได้ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน และสอบถามพูดคุยถึงความเป็นอยู่ รวบรวมข้อมูลเพื่อนำมาแก้ปัญหา และพัฒนาเด็กต่อไป อบรมบ่มนิสัยให้เด็กมีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่ดี การพัฒนาตนเอง อบรมเชิงปฏิบัติการในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ตามแนวคิดมอนเตสซอรี่ ระดับชั้นประถมวัย ในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงเรียนบ้านซับพริก เข้าร่วมอบรมกิจกรรมทางวิชาการเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนทัศน์ทางวิชาการ และวิชาชีพทางการศึกษาเนื่องในงานวันครูครั้งที่ หกสิบแปด ครูดีสอนดี ศิษย์ดี เรียนดี มีความสุข วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อบรมการบริหารจัดการของเล่นปลอดภัยได้มาตรฐาน ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งความรู้ที่ได้จากการอบรมนี้ นำมาบริหารจัดการชั้นเรียนของตนเอง ในเรื่องของความปลอดภัยของของเล่นที่มีในห้องเรียน ตรวจสภาพความเรียบร้อยของของเล่น ว่ามีสารที่อาจก่อให้เกิดอันตรายกับเด็กหรือไม่ และดูแลห้องเรียนของเราให้มีความปลอดภัย ฝึกซ้อมนักเรียนแข่งขันการสร้างภาพฉีกตัดปากกระดาษ ระดับชั้นประถมวัย ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าดำเนินงานตามความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายกับเพื่อนร่วมงาน โดยมีความรักและความสามัคคีร่วมมือร่วมใจในการทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานที่ตนเองได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา และปฏิบัติงานได้อย่างเหมาะสม การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาที่เหมาะสมกับเด็ก ผ่านเพลง คำคล้องจอง เพื่อพัฒนาทักษะทางภาษาของเด็กให้เหมาะสมตามวัย และสามารถสื่อสารกับผู้อื่นให้มีความเข้าใจ มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการจัดการเรียนรู้ โดยการลงคลิปวิดีโอการจัดประสบการณ์ต่างๆ เผยแพร่ทางช่องทาง YouTube ครูกิ๊บ ลลิตา ซึ่งให้ผู้ปกครองและผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาแนวทางการจัดประสบการณ์ของข้าพเจ้า